พี่น้อง ข้อยสิพาไปเบิ่งหมาน้อยจ้ะ หมาน้อยตาฮักตาฮัก เลียแข้วกัน กินแต่บักหุ่งมัน เส้นบักหุ่งนอนอยู่ในแข้ว พระพุทธรูปปางนอนเลยล่ะว่าซั่น พี่น้องค่ะ แดดก็ฮ้อนๆ พี่น้อง แต่ว่าต้องถ่ายอยู่แดดเด้อ บ่ซั่นมันสิบ่งามอีหลี นี่ หมาอยู่เล้าเนี่ย ข้อยสิพาไปเบิ่งมา นี่แม่เด้อ นี่บ่แม่นลูก มันสิโตน้อยก็ซ่างมัน นี่แม่มัน น้ำตาล น้ำตาล จังหวัดซื่อเจ้าของ ดมยันเตะเสอยู่ ลืมซื้อเสื้อในมาให้มันใส่พี่น้อง <laughs> ใส่ลูกมันอยู่ใส่ ใส่ โอ้ นี่ นี่ ว้าย คือตาฮักแท้ ใส่เบิด สิบ่หนาวติลูก เอ้า ด่าแม่กูแล้ววะนี่ เอ้า สามตัวติ ไงล่ะพี่น้องขา เซานมแม่ไป บ่ทันได้เซาดอก เบิ่งตาทรงแล้ว ตัวเถิกเบิดเด้อพี่น้อง ตัวเถิกเบิด หมู่เจ้าเบิ่ง เอ้ย หนาวบ่เนาะ ยามมื้อคืนนี่ เดี๋ยวมาผ่ามาให้มัน ตาฮักบ่พี่น้อง กำลังมืนตาเฮ็ดซีวีอยู่ เบิ่งสามตัว โอ้ย ตัวเถิกเบิดเด้อพี่น้องค่ะ นี่ นี่ มันหีเขี้ยวได้ข่อย มันก็เลยได้ลูก เอา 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 หมุนไปสู ก็ตาฮักสัว หมกเนาะ หมกใส่หน่อไม้คือสิแซ่บ หมกหมาเนาะ โอ้ย หมกใส่ใบตองสิเนาะ เอา บัดว่าสิหมกคือฮ้องขึ้น ฮ้องหยังล่ะดิ สูอย่าออกไปเด้อ เขาขาบ อันคาบคอสูดิ พ่อมันตัวใดเนาะบัดนี้ เอาหมุนหนีแล้วบัดนี้ เออ เอา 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 นำแม่สูไป พี่น้อง โอ้ย หมาออกลูก นี่แม่ เอา เออ หมุนออกมา หมุนออกมาเลย ฮ้องแตกแซวกันบัดนี้ มดแดงมันสิกัดคอมึงน่ะ เว้ย ไปเลยพี่น้องครับ ตาฮักคัก เออ เอา เอา เฮ็ดดีแท้ เฮ็ดดีแท้ ตาฮักแท้สู น้อยๆ จังซี่เนาะ หมกใส่หน่อไม้ หมกใส่หยวกกล้วย <laughs> โอ้ย เรียกว่า น้องขา มาส่ำนี่ล่ะ มาส่ำนี่ล่ะ เออ งัว เออ บ๊ายบาย